ชิ้นปั่นสด
หมูปั้นสดค่ะครึ่งกิโลหนึ่งร้อยครับ
ไอ้สิบบาท ปั่นสดๆมันก็ปั่นแล้วก็หยอดหยอดหยอดลงอ่ะพ่อ
เหรอ
ใช่ครับออกมาเป็นลูก
ก็นี่ไงแก อยู่ที่นั่ง
ลองซิมบ้างพี่น้องเป็นไง
ลูกชิ้นสดบ่ ชิ้นลูกชิ้นสด
ลูกชิ้นปั้นได้ไหม
แดก
อืมนุ่มดิ ใส่กรอกอีสานพี่น้อง
น้ำอัดลมเยอะมากเลย
ครับ
ใช่ไหม
พอที่ใส่น้ำลง
ไอ้ที่ปั่นหน่อยปั่นหม้อนี่เยอะมากเลย
อ่าใส่
เพราะทำไมน่ารักจัง อันละสิบบาท เค้กแกน่ารักมากเลยอ่ะ <laughs> เค้กตะมุตะมิน่ารักมาก <laughs> ใช่
เนี่ยอันนี้สิบบาทอะ
ตกแต่งน่ารักมาก มุตะมิอยู่
สี่สิบเนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวทำเป็นซองเล็กๆอย่างเงี้ย เป็นซองเล็ก
อันนี้นี่ต้องยี่สิบยี่สิบเนี่ย
นี่ยี่สิบวิปครีมเอาไหม เอาไหมสากันไหม
โอ้ให้มันอันดิ มันชอบอะไร
สตรอเบอรี่
ตัวไหนสตรอเบอรี่ แม่ค้ามีสตรอเบอรี่ไหม เอาหนึ่งครับ ครับ
จะมาดู เขาทำ ทำเป็นทรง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 
ไม่ยี่สิบจะหมดแล้วแม่
อันนี้ผลไม้ มีสีฟ้าด้วยอ่ะ ดูมันมองหน้า <laughs> เหมือนหมาเลย
กระต่ายอะไร
ได้เป็นหน้าหมา
เดี๋ยวเข้าใจทำเนาะ
คือ มันล่อเด็ก ทำล่อเด็ก นี่พ่อ ไม้ละสิบบาทพ่อลูกชิ้นปั่นสด
หมูปั้นสดค่ะ
สนใจไหมพ่อ
ลองดูลองชิมก่อนได้นะครับพี่ไม้สิบบาทครึ่งกิโลหนึ่งร้อยครับ
ไม้สิบบาท
มีต้มมีย่างนะ ชิมไหม
น้ำมันยังมีเหรอ
ฮะ จะชิมไหมสดสด ยี่สิบไหมล่ะ
ปั้นสดๆใหม่ๆเลย
ขายยังไงยี่สิบบาทได้ไหม
ยี่สิบบาทก็ได้ครับพี่
เอาเอาเอาเนี่ยเอายี่สิบบาท
เอาต้มเอาย่างดีครับยี่สิบบาท
มันมีไง
มีต้มกับมีย่างครับ
ต้ม
ต้มเนาะตามจิ้มเลยนะครับยี่สิบบาท
ได้ได้เลย
ราดเลย
แต่ก็ถ่ายตอนที่มันปั่นมากเลยวะ
ปั่นแล้วนะแกปั่นเป็นกระมังอยู่ถ่ายไม่ได้ละ
เออ
ยังไงตู้สั่นสิพี่
ปั่นสดๆมันก็ปั่นแล้วก็หยอดหยอดหยอดลงอ่ะพ่อ
เหรอ
ใช่
เราหยอดแล้วเราปั่นอย่างเดียวเลย
มันจะออกมาเป็นอย่างนี้เลยใช่ป่ะ
ใช่ครับออกมาเป็นลูกๆอย่างนี้ครับใช่ครับอันนี้ยังไม่สุกนะครับ
ก็นี่ไงแกตักขึ้นมา มันปุ๊บปุ๊บก็สุกแล้วก็ตัก
อ๋อออกมาต้องมาต้มอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับ นี่ครับยี่สิบบาทครับ
ลอง ลองชิมดูดิ ลูกชิ้นสด
ขอบคุณมากนะครับ
สดสดมันจะแบบอร่อย มันสดสดมันจะอร่อยไหม ชิมดิพ่อ
กินเลยนะ
ขอชิมหน่อยดิ
กินตัวนี้เลยเหรอ
<laughs> หิว
นั่งโต๊ะก่อน
หิวข้าว หมดแล้วใช่ไหม
มีโต๊ะนั่งไหม
นี่ไง โอ้ มีที่นั่งกินด้วย
ลองซิมเบิ่งพี่น้องเป็นไง
ลูกชิ้นสดบ่ ชิ้นลูกชิ้นสด
ลูกชิ้นปั้นได้ไหม
เป็นไง
อืมนุ่มดีพี่น้อง
สดกับไอ้ที่เขาเฮ็ดเป็นถุงเป็นถุงอะไรแซ่บกว่ากัน แบบได้แซ่บ
ตัวแซ่บกว่า
มันเป็นเนี่ยมันนึบมันหอมมันเนี่ย
แป้งมันหน่อยกว่า
จี
อืมมีแป้งอยู่แต่ว่ามันหน่อยจะหน่อย
เออมีลูกชิ้นปั่นสดพร้อม หูนี่คนนั่งเต็มเลยเหรอ อันนี้เปิดกลางคืนเหรอ
อยู่ในแฟรนไชส์แล้ววะ
เขาเอิ้นซอยหยัง
สตาร์
ซอยสตาร์ตลก
เสือกอีสานพี่น้อง ขิงดอง
มีหยังอีกคะ นี่หยัง ปิ้งหมู
ข้าวเหนียว
อันนี้อะไร
ไก่
ไก่ เสียเงิน เสียเงินอื้อเลย เอา เอามา
ไส้กรอกอีสาน
พอ
นี่มังหนามือเนาะ
เอา เอาทิชชู่ไหม ทิชชู่ไหม ฉันมีอยู่
ครับ ทำไมปลาทูหน้าแหลมๆไป
อืม
สอง สามสี่ห้าหกเจ็ด
เออ รูนี้เหรอ
ฮะ
รูนี้เหรอที่เราขึ้นมา เปิดเต็มแมทแล้ว
ต้องมาห้าสิบ
เปิดเต็มแมทแล้ว ดู เปิดเต็มแมทแล้ว
เปิดได้ไหมเหรอ
เต็มแล้ว
อืมตอนเย็นเนาะ
ร้าน อะไรอะรีโมท
ไป ซอยนี้ก็ได้นะ
ฮะ
เราไปซอยนี้ก็ได้
ทำไมอะ เราเดินทะลุนี่ได้ด้วยเหรอ
ลงมาลงได้เนี่ย
ใต้สะพาน โอ้ย
เราตรงนี้มั้ง
ใช่ หม้องนี้มีเฟอร์นิเจอร์ มีเฟอร์นิเจอร์งามงามเสยเลยพี่น้อง คือห้อง ห้องว่าง เฟอร์นิเจอร์มาเก็บหรือจั่งใดบุ ต้นไม้งามงามพี่น้อง ต้นใบด่าง บ่รู้ดอกว่าชื่อหยัง เห็นใบมันด่างงามดีพี่น้อง เย็นตา บ่ได้มาโดนพี่น้อง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหม้องนั่ง นั่งเล่น นั่งท่า แบบคนไปซื้อของ คนท่าขี้คร้านไปนำเนาะพี่น้อง ก็มานั่งท่าอยู่หม้องนี้ เพิ่นตกแต่งสวยงามพี่น้อง บ่ได้มาโดนนะห้างสตาร์ มาอีกเทื่อนี้จัดหม้องนั่งอย่างสวยงามพี่น้อง เนี่ย หญ้าปลอมก็คือหญ้าอีหลีเด้อพี่น้อง งามคือกัน
ทองปลอม
สดชื่น
สวยดี เบิ่งพ่อใหญ่ ร้านหมูกระทะร้านนั้นคนเต็มเลยอะ
ใช่ใช่ มันถึงหรือเปล่าวะ
บ่ได้ถูกดอก อาจจะแซ่บก็ได้
ฮะ
แต่ก็อาจจะถูกก็ได้นะ มันแซ่บบ่
ไป ไปรถ ไม่ต้องไปเอารถป่ะนี่
ฮะ
ไม่ต้องไปเอารถป่ะ